รสชาติดี
เป๊ะเวอร์มากแปดชั่วโมงที่นับไปเนี่ย
ถ่ายทุกเช้าเลยค่ะ
ตัวนี้ตัวเดียวจบค่ะ
ที่สำคัญทำให้ผิวสวยด้วย
สำหรับเมย์นะคะก็กินตัวนี้มาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะรู้สึกว่าเออระบบขับถ่ายเราแบบกลับมาเป็นปกติถ่ายทุกเช้าเลยค่ะตื่นมาก็ปวดท้องแบบไม่บิดด้วยนะคะเดี๋ยวเมย์จะลองทานให้ทุกคนดูกันนะว่าแบบมันทานง่ายจริงๆ
ชื่นชอบมากแล้วปักก็รักมากนะคะ กินมาสักพักใหญ่แล้วรู้สึกว่าระบบขับถ่ายดีมาก รู้สึกว่าผิวเราดูเปล่งปลั่งแล้วก็ดูสุขภาพผิวดีขึ้นด้วยนะคะ รสชาติกลิ่นหอมกลิ่นเหมือนแบบกีวีเมลอนหอมมากค่ะ
เหลือซองสุดท้ายแล้วคือทานจริงเลยรู้ว่าแบบเฮ้ยของดีมันเป็นยังไงรสชาติดีทานง่ายค่ะลงไปนอนก้นเลยค่ะนี่แทบไม่ต้องคนเลยค่ะดูได้เลยทานง่ายถ่ายคล่องค่ะตัวนี้ตัวเดียวจบค่ะทุกคืนก่อนนอนนะคะทานเลยละกันเนาะ
สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ วันนี้นะคะป๊อปมีตัวช่วยดีๆก็คือ Holista นั่นเองนะคะทุกคน เมื่อกี้ลองเทดูแล้วคือหอมมาก ที่สำคัญทำให้ผิวสวยด้วย กินง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยหอม
เป๊ะเวอร์มากขับถ่ายตรงเป๊ะมากค่ะเพราะปกติเป็นคนไม่ถ่ายตอนเช้าอะไม่ได้ถ่ายแบบท้องเสียด้วยนะชอบมากแล้วจะทานต่อไปก่อนอยากให้ลำไส้มันปรับสมดุลไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Holista ค่ะ